ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ หกสิบสาม หอศาสตราเทพ หนึ่งร้อยยี่สิบหก สวรรค์ เขาอายุแค่ สิบห้า ปีเองนะ หลังจากที่ศิษย์กว่าร้อยคนได้เห็นอันดับของหลินหมิง เสียงสูดหายใจด้วยความตกตะลึงก็ดังระงมไปทั่วบริเวณ แม้แต่หลิงเซิน ท่าคู่และจางกวนอวีก็ยังไม่เคยทำอันดับที่ผิดธรรมดาเช่นนี้ได้เลย ในสงครามจัดอันดับครั้งแรกของพวกเขา หลิงเซินอยู่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ท่าคู่อยู่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ส่วนจางกวนอวีที่เอาชนะทั้งคู่มาได้ก็ยังทำได้เพียงอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ซึ่งถือว่าห่างชั้นกับอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ของหลินหมิงอยู่มากนัก ต้องรู้ก่อนว่าในศิลาจัดอันดับนั้นยิ่งอันดับสูงขึ้นไปเท่าไหร่ ความยากในการเลื่อนชั้นแต่ละขั้นก็ยิ่งทวีคูณขึ้นหลายเท่าตัว นี่คืออัจฉริยะระดับปีศาจอย่างแท้จริง บางคนยังคงจ้องมองศิลาจัดอันดับอย่างดื้อรั้นราวกับไม่เชื่อสายตาตนเอง ไท่กลมายาของหน้าผามีปัญหาหรือเปล่า เวลาผ่านไปแค่สองดอกธูปครึ่ง ไม่มีทางที่เขาจะพุ่งไปถึงอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ได้หรอก อักขระบนศิลาจัดอันดับถูกจารึกโดยยอดฝีมือขั้นเซียนเทียนจากสำนักหุบเขาเจ็ดประสานจะมีปัญหาได้อย่างไร ผลลัพธ์นี้ไม่มีทางผิดพลาด โดยปกติหากต้องการข้ามผ่านอันดับ หนึ่งร้อยสามสิบ จะต้องใช้เวลาประมาณ สาม ดอกธูป มีเพียงสถานการณ์เดียวเท่านั้นที่คนผู้หนึ่งจะเก็บคะแนนได้มากมายในเวลาอันสั้น คือความแข็งแกร่งของเขาต้องเหนือกว่าศัตรูมาก จนไม่ต้องมัวสู้พัวพันยืดเยื้อ แต่สามารถสังหารศัตรูได้ในไม่กี่กระบวนท่า เสียงหนึ่งดังขึ้นช้าๆ ผู้ที่พูดคือหงซีครูฝึกของหลินหมิงนั่นเอง เมื่อได้ยินคำพูดของหงซี หลายคนถึงกับลูกกระเดือกสั่นไหวขณะลอบกลืนน้ำลายที่แห้งผาก พละกำลังที่เหนือกว่าศัตรูจนศัตรูไม่มีโอกาสได้ตอบโต้ เจ้าเด็กนี่มีพลังมหาศาลขนาดนั้นเชียวหรือ มันน่าหวาดหวั่นเกินไปแล้ว จางชางมีสีหน้าปั้นยากขณะจ้องมองหลินหมิง อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แม้จะยังห่างไกลจากตำแหน่งปัจจุบันของเขา แต่นี่คือเด็กหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเขาถึงสามปี หลินหมิงคนนี้ข้าไม่รู้ว่ามันไปกินของวิเศษอะไรมาถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ แต่มันเพิ่งจะอยู่จุดสูงสุดของขั้นที่สองเท่านั้น ด้วยพรสวรรค์ระดับสามขั้นกลาง มันจะสามารถดูดซับฤทธิ์ยาของโอ๊ตไขกระดูกมังกรทองและโอ๊ตอสรพิษชาติทองคำได้มากมายขนาดนี้เชียวหรือ หลินหมิงจ้องมองกลับไปยังจางชาง แววตาของเขาฉายประกายแห่งจิตวิญญาณการต่อสู้ ด้วยเวลาที่เหลืออีกหนึ่งเดือน การจะก้าวข้ามจางชางย่อมมิใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ดีเจ้าทำได้ดีมาก เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูของหลินหมิงมันคือการทักทายจากจางชางที่ส่งผ่านมาทางพลังธาตุแท้ เจ้าสร้างเซอร์ไพรส์ให้ข้าได้ดีจริงๆแม้จะเป็นแค่สวพรสวรรค์ระดับสามแต่ก็อุตส่าห์ดูดซับฤทธิ์ยาจนมาถึงอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบหกได้ ทว่าเจ้าช่างไร้เดียงสานักหากคิดว่าด้วยผลงานเพียงเท่านี้จะเอาชนะข้าได้ในเวลาที่เหลือเจ้าอาจจะมีโชคที่ได้ยาทิพย์พวกนั้นมา แต่โชคของเจ้ามันสิ้นสุดลงที่ข้านี่แหละความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดที่ได้มาจากตัวยามันหมายความว่าพลังธาตุแท้ของเจ้าไม่บริสุทธิ์เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเด็กอย่างเจ้าจะขัดเกลามันให้บริสุทธิ์ได้ในเวลาสั้นๆแค่นี้ เจ้าคิดแบบนั้นจริงๆหรือ เจ้าต้องแพ้แน่ จางชางกล่าวอย่างขุ่นเคืองก่อนจะก้าวเข้าสู่ค่ายกลหมื่นสังหารเขาไม่สามารถรักษาความเยือกเย็นไว้ได้อีกต่อไป ศิษย์คนสุดท้ายที่เข้ารับการทดสอบพร้อมกับหลินหมิงถูกดีดออกมาในที่สุดแม้เขาจะอยู่ในค่ายกลมายาเป็นเวลานานมาก ทว่าอันดับกลับด้อยกว่าหลินหมิงแม้จะติดหนึ่งร้อยสามสิบอันดับแรกแต่เขาก็อยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเท่านั้น ค่ายกลหมื่นสังหารเริ่มทำงานอีกครั้งอักขระและรูนโบราณส่องสว่างขึ้นในบรรดาศิษย์ทั้งสิบสองคนในแท่นมีจางชางรวมอยู่ด้วยการทดสอบเริ่มต้นขึ้นแล้ว ยามที่ค่ายกลสาดแสงเจิดจ้าจางชางนั่งลงบนแท่นพิธีด้วยท่าทีสงบนิ่งร่างกายไม่ไหวติงลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอและยาวนานราวกับกำลังทำสมาธิอยู่ในที่สงบเงียบ แม้ค่ายกลหมื่นสังหารจะเป็นเพียงมายา ทว่าโลกภายในนั้นเชื่อมโยงกับความเป็นจริงอย่างไม่อาจแยกขาดการใช้พลังธาตุแท้หรือพละกำลังย่อมส่งผลให้ลมหายใจหอบถี่และหัวใจเต้นเร็วแม้แต่บาดเจ็บก็ยังทำให้ร่างจริงซีดเซียวและเจ็บปวดไปทั่วสรรพางกาย การที่จางชางดูผ่อนคลายเช่นนี้แสดงว่าศัตรูที่เขาเผชิญอยู่ในค่ายกลนั้นยังไม่ใช่คู่มือของเขาเลยแม้แต่น้อย นั่นคือศิษย์พี่จางชางเขาคือยอดฝีมืออันดับหนึ่งร้อยเก้าเป็นนักสู้ที่ดุดันอย่างแท้จริง ศิษย์ใหม่ที่ได้ยินดังนั้นต่างตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้นและเลื่อมใสนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นศิษย์เก่าอันดับสูงขนาดนี้ทดสอบให้เห็นกับตา ใช่ข้าได้ยินมาว่าครั้งล่าสุดที่เขาเข้าร่วมการจัดอันดับคือเมื่อสามเดือนก่อนป่านนี้เขาคงก้าวหน้าไปมากแล้วบางทีอาจจะพุ่งเข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับแรกก็ได้ หลินหมิงเฝ้ามองธูปที่มอดไหม้ไม่นานนักธูปดอกที่สองก็ใกล้จะหมดลง ในช่วงเวลาธูปสองดอกนี้ค่ายกลได้ดีดศิษย์ออกมาหลายคนหนึ่งในนั้นคือศิษย์ใหม่ของตำหนักพสุธาอันดับใหม่ของเขาคือสองร้อยสิบห้าซึ่งก็นับว่าไม่แย่นักสำหรับการจัดอันดับครั้งแรก ธูปดอกที่สามเริ่มไหม้และผ่านไปครึ่งดอกอย่างรวดเร็วถึงตอนนี้จางชางได้ทำเวลาเกินกว่าหลินหมิงไปแล้ว ทว่าด้วยความแข็งแกร่งและอายุของเขามันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะสามารถยืนหยัดอยู่ในโลกมายาได้นานกว่า ไม่มีใครคิดว่าเป็นเรื่องแปลกหากจางชางทำไม่ได้สิถึงจะนับว่าประหลาด เมื่อธูปปกที่สามไม่จนหมดจางชางดูเหมือนจะเริ่มอ่อนแรงลง พอธูปดอกที่สี่เริ่มไหม้จางชางก็เริ่มกระแอมไอเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บภายในค่ายกลและเมื่อธูปปกที่สี่ไม่ไปได้ครึ่งดอกจางชางก็ถูกดีดออกมาจากแท่นพิธี อันดับสุดท้าย หนึ่งร้อยสาม หลังจากจางชางออกมาจากค่ายกลหมื่นสังหารเขาเหลือบมองอันดับใหม่แล้วขมวดคิ้วดูเหมือนผลลัพธ์นี้จะไม่เป็นที่น่าพอใจนักแม้จะเลื่อนขึ้นมามากกว่าห้าอันดับตามเป้าหมายแต่เดิมทีเขาหวังจะทะลวงเข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับแรกให้ได้ เขาหันไปมองหลินหมิงและกล่าวผ่านกระแสจิตว่าในการประลองตัดสินในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นั่น ทว่าหลินหมิงหาได้ใส่ใจคำพูดของจางชางไม่ในหัวของเขากำลังคิดถึงอาวุธที่เขาเพิ่งเลือกไปทวน เขาต้องไปหาทวนดีๆสักเล่ม การทดสอบดำเนินต่อไปตลอดทั้งช่วงเช้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักสู้ที่มีวรยุทธ์ระดับต่ำขั้นที่สองและสามของการฝึกกายทำให้อันดับยังคงอยู่นอกหนึ่งร้อยอันดับแรก ก่อนเที่ยงไม่นานบรรดาศิษย์รุ่นพี่เริ่มทยอยมาถึงค่ายกลหมื่นสังหารคนเหล่านี้คือยอดฝีมือขอบเขตฝึกกายขั้นที่สี่เปลี่ยนเส้นเอ็นพลังของพวกเขาอยู่คนละระดับกับศิษย์ก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงหลายคนสามารถทำอันดับเข้าไปติดห้าสิบอันดับแรกได้อย่างง่ายดาย ศิษย์ใหม่หลายคนยังคงเฝ้าดูด้วยความตื่นตาตื่นใจ ทว่าหลินหมิงกลับเลือกที่จะปลีกตัวออกมาก่อนหากเขาสามารถเห็นยอดฝีมือเหล่านี้สู้กันจริงๆเขาย่อมจะอยู่ดูแน่นอน แต่สิ่งที่เห็นได้ในตอนนี้มีเพียงคนนั่งนิ่งอยู่บนแท่นพิธีเขาจึงไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้และไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อ ก่อนเที่ยงเล็กน้อยหลินหมิงเดินลัดเลาะผ่านตรอกซอกซอยจนมาถึงร้านอาวุธที่ใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในเมืองเทียนอวินหอศาสตราเทพ หอศาสตราเทพคือร้านอาวุธเก่าแก่ที่สุดของเมืองถูกสืบทอดกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่ราชวงศ์ก่อนประวัติศาสตร์อันยาวนานของมันอาจจะรุ่งโรจน์ยิ่งกว่าอาณาจักรเทียนอวินเสียอีก เมื่อสองร้อยปีก่อนในตอนที่อาณาจักรเทียนอวินถูกสถาปนาขึ้นหอศาสตราเทพแห่งนี้ก็ตั้งอยู่มาก่อนแล้วอย่างน้อยหนึ่งร้อยปี หลินหมิงมองดูหอศาสตราเทพจากระยะไกลตัวอาคารทรงศาลาขนาดมหึมามีความสูงเก้าชั้นประดับประดาอย่างวิจิตรมีทหารประจำการอยู่ประปรายให้ความรู้สึกถึงบารมีอันสูงส่ง ทางเข้าถูกตกแต่งด้วยทองคำแกะสลักอย่างประณีตเหนือประตูมีป้ายไม้จารึกอักษรอันทรงพลังด้วยน้ำหมึกสีดำเข้มและแขวนด้วยโซ่เงินเพียงแค่เห็นทางเข้าก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายอันข่มขวัญที่พุ่งเข้าจู่โจมไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ที่เขียนตัวอักษรนี้ต้องเป็นยอดฝีมือทางยุทธระดับสูงแน่นอน ในร้านมีลูกค้าไม่มากนัก ทว่ามากกว่าครึ่งล้วนเป็นยอดฝีมือทางยุทธและบางคนถึงกับเป็นยอดฝีมือขอบเขตผลัดกระดูกระดับสมบูรณ์สิ่งนี้ทำให้หลินหมิงลอบตกใจในใจ ยอดฝีมือเหล่านี้ห่างจากขอบเขตควบรวมชีพจรเพียงก้าวเดียวเท่านั้นแน่นอนว่าการจะก้าวข้ามขั้นนั้นไปได้ย่อมเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญ ก่อนที่หลินหมิงจะออกจากสำนักยุทธเขาได้สวมชุดเครื่องแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของสำนักมาด้วยดังนั้นแม้เขาจะยังเยาว์วัยแต่ก็สามารถดึงดูดความสนใจจากพนักงานขายได้ทันทีถึงเขาจะเป็นเพียงศิษย์แต่สถานะของศิษย์สำนักยุทธเจ็ดประสานนั้นนับว่าสูงส่งยิ่ง จอมยุทธน้อยท่านต้องการซื้ออาวุธประเภทใดหรือ ทวน หลินหมิงตอบสั้นๆโอ้ พนักงานขายชะงักไปเล็กน้อยไม่ค่อยมีใครมาถามซื้อทวนนักและหากมีก็มักจะเป็นชายร่างสูงใหญ่กำยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของชายหนุ่มหรือนักเรียนที่มาที่นี่มักจะมองหากระบี่เขาไม่คาดคิดเลยว่าเด็กหนุ่มอายุราว สิบห้าถึงสิบหก ปีคนนี้ทันทีที่ก้าวเข้ามาจะเปิดปากขอซื้อทวนทันที สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ